สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูชื่อนางสาว Atitaya Jindamas ค่ะ รหัสนิสิต หกห้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าห้า สาขาการจัดการ จากคำถามแรกนะคะ ว่าทำไมหนูถึงเลือกลงเรียนวิชานี้ ในตอนที่คิดว่าจะลงเรียนภาษาอะไรดีในเทอมนี้ เพื่อนที่คณะเดียวกันนะคะก็แนะนำว่าเลือกโรงเรียนวิชานี้สิ เพราะว่าเขาเองนะคะก็ลงเรียนเมื่อเทอมที่แล้ว แล้วก็บอกว่าอาจารย์ใจดีมากๆ สอนสนุกแล้วก็เป็นกันเองด้วย ซึ่งหนูเห็นด้วยมากๆเลยค่ะ แล้วก็โดยส่วนตัวหนูนะคะ ยังไม่เคยเรียนการออกเสียงภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษอย่างจริงจังมาก่อน แล้วก็เลยสนใจที่จะลงเรียนวิชานี้มากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ หนูคิดว่าบางคำที่หนูออกเสียงถูกต้องแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถูกซะทีเดียวค่ะ ก็เลยอยากมาเรียนรู้วิชานี้เพิ่มเติมค่ะ ว่ามีตรงไหนที่หนูควรปรับแก้ หรือว่ามีตรงไหนที่หนูควรออกเสียงอย่างนี้นะ แล้วก็พอได้มาลองเรียนจริงๆ ก็รู้สึกว่าเออหนูได้มีการพัฒนามากขึ้นนิดนึงก็ยังดีแต่หนูรู้สึกว่าก็มีก็ขึ้นก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ลองไปฟังข้อที่สองกันเลยค่ะคำแรกนะคะที่หนูเลือกมาก็คือคำว่า thirty three แต่พอได้ฟังจากคลิปอาจารย์สอนเมื่อตอนสอบพูดนะคะ ก็จะเป็น thirty-three ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็คำที่สองนะคะคำว่า go ซึ่งหนูคิดว่าน่าจะใช้บ่อย ต้นๆของหนูเลย แล้วก็อาจารย์สอนมาว่าให้พูดคำว่า go ค่ะ คำที่สามนะคะคำว่า play ซึ่งหนูเป็นคนเล่นเกมด้วยก็ชอบพูดว่า play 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 เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาสอบพูดจริงๆ พอหนูพูดคำว่า play มันผิดอะค่ะ ก็เลยอาจารย์ได้มาสอนใหม่ว่าต้องพูดว่า play ค่ะ ข้อสามนะคะ จะนำความรู้ที่ได้เรียนไปใช้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง ในส่วนตัวชีวิตประจำวันหนูนะคะ ไม่ได้มีการพูดภาษาอังกฤษที่เอ่อมากนัก แต่ว่าก็จะมีการพูดติดปากบ้างอะค่ะ อย่างเช่นคำว่า go แล้วก็ play เมื่อกี้อะค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าการเรียนวิชานี้ค่ะทำให้ได้ฟังว่าอะคำออกออกเสียงที่ถูกต้องของแต่ละคำอ่ะมันเป็นยังไง แล้วก็ได้ฟังคลิปเสียงที่อาจารย์เอามาเปิดให้ฟังในคาบว่าเอ่อคนต่างชาติเออคนที่เป็นเจ้าของภาษาจริงๆเขาออกเสียงยังไง ออกเสียงประมาณไหนทำให้ เวลาหนูดูเอ่อภาพยนตร์ ของสากลนะคะของชาวต่างชาติอะค่ะ ปกติหนูก็จะดูเป็นซับไทยแล้วก็ฟังเสียงเขาพูด ก็ไม่ค่อยจะฟังทันเท่าไหร่ แต่พอมารู้ว่าเออมันจะมีแบบคำว่าเออเออเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้คุ้นแล้วก็น่าจะทำให้หนูได้ดู หนังทำให้แบบมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น สนุกมากยิ่งขึ้นจากการที่ได้เข้าเรียนวิชานี้ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อวิชานี้นะคะ หนูรู้สึกดีมากๆ แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวอาจารย์ที่เป็นอย่างที่เพื่อนรีวิวมาเป๊ะเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ทั้งใจดีสนุกสนาน แล้วก็มีมุกฮาๆตลกมาระหว่างการเรียนด้วย ซึ่งหนูก็เลยรู้สึก nice มากๆในใจ แล้วก็รู้สึก แบบว่า เออคลายกังวลว่าพอได้มาเรียนวิชากับอาจารย์หนูรู้สึก รู้สึก fun รู้สึกแบบสนุกมากๆเลย แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวอาจารย์มากๆ เพราะว่าในคลาสอะค่ะ เวลาอาจารย์ถามว่าอยากมีใครลองพูดไหม หนูก็จะยกมือ ไม่รู้อาจารย์จำได้หรือเปล่า หนูจะชอบยกมือพูดให้อาจารย์ฟังอะค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็จะช่วยคอยปรับแก้ว่าอ้าวรูปปากหนูไม่ถูกต้องยังไง ออกเสียงอย่างนี้ดีกว่าไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ หนูจะชอบติดพูดทุกคำเป็น L กับ R อะค่ะ พอได้มาช่วยให้อาจารย์ พอได้อาจารย์มาช่วยมันก็จะแบบดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหนูคิดว่านะคะ แล้วก็อยากแนะนำให้กับเอ่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้เรียนวิชานี้ แล้วก็คิดว่าจะเลือกเรียนภาษาอะไรในเทอมหน้า หรือว่าน้องๆ หนูก็อยากแนะนำค่ะ เพราะว่า การได้มาฝึกพูดภาษาอังกฤษที่เป็น accent แบบถูกต้องจริงๆ มันส่งผลดีกับเราในระยะยาวมากๆ เพราะว่าถ้าเราเออชาวต่างชาติอะเขามองมาเขาจะแบบ ชินกับ accent ของของเราเองที่เป็นเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราได้มีโอกาสพูดให้มันถูกต้องจริงๆ ได้เรียนรู้ว่าอ่ะ เอ่อสระพยัญชนะเสียงผสมมันมีอะไรบ้าง เราก็จะสามารถพูดได้คล่องแล้วก็สามารถไม่อายที่จะ ไปพูดกับชาวต่างชาติ แล้วหนูคิดว่ามันเป็นผลดีกับตัวทุกคน แล้วก็เป็นผลดีกับตัวหนูเองด้วยที่ในอนาคตเราอาจจะได้ทำงานในองค์กร แล้วก็อาจจะได้เจอคนมากมายมาพูดอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องอายใครและหนูรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นผลดีมากๆที่จะได้ลงเรียนวิชานี้อะค่ะ แบบว่าถึงแม้ว่าวิชานี้แบบ ต้องใช้ความกล้าในการ พูดปากให้มันกว้างๆหรือว่าให้มันชัดเจน แต่รู้สึกว่าถ้าเรามัวแต่อายเราก็จะไม่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ ในสิ่งที่จำเป็น ต่อการแบบพูดภาษาอังกฤษ ดีๆเลยอะค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆน้องๆเข้ามาเรียนวิชานี้ด้วยกัน มันดีมากๆ หนูคิดว่า หนูเสียดายที่ <laughs> จะต้องแบบว่าเจออาจารย์แค่เทอมเดียวหนูก็อยากเจออาจารย์แบบหลายๆเทอมเลยถ้าเป็นไปได้แต่ว่าหนูก็ต้องขึ้นปีสี่แล้วหนูไม่รู้ว่า อาจารย์สอนวิชาไหนบ้างอะไรค่ะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่สอนเอ่อพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบตั้งใจมากๆหนูก็ พยายามจะตั้งใจ ให้ได้แบบ ครึ่งหนึ่งของอาจารย์ที่อาจารย์จะมอบมาให้เราหนูก็จะพยายามรับให้ได้มากที่สุดหลังจากการเรียนวิชานี้จบไปนะคะหนูก็จะพยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ซ้อมพูดแบบฝึกพูดไปเรื่อยๆจะไม่ให้มันจบแค่ในเทอมนี้อะค่ะแล้วก็ เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์